คืนนั้นมีเธอซบอิงอกฉัน วอนรักอ้อนคำรำพัน เสกสรรเอ่ยคำปลอบใจ จวบจนฟ้าสางสว่างไป แววเสียงสำเนียงนกไพร กล่อมให้นวลน้องนิทรา มีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันต์ชวนชี้ให้ชมดวงจันทร์ คืนนั้นสุขล้ำอุรา แจ่มจันทร์นั้นงามอารามตา ข้าชมพิรมน้องข้า ขวัญสุดาหนุนตักแทนมอน คืนนี้คืนนั้นผิดกันไป ข้าเปล่าเปลี่ยวใจ ใครพาน้องข้า จากจร โกรธแค้นเคืองใครจึงตัดรอน เคยรักเคยวอนรำพัน หรือใจเจ้านั้นเป็นอื่น คืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใส คนรักกันเพียงดวงใจ
โอเคนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นรถ อ่า dmax สี่ประตู สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เป็นชุด อ่า สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นงานของ EXAD นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูชุดโปรโมชั่นนะครับ สักครู่ รูปยังมีไม่ครบนะครับ รู้สึกว่ายังมีไม่ครบ น่าจะเป็นอันนี้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรเก่าหรือเปล่านะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รู้สึกว่าโปรใหม่จะราคาขยับขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ผิดพลาดอะไรขอขออภัยนะครับ นะครับ เป็นชุดตามนี้เลยนะครับ สิบสอง นิ้ว แต่แต่ชุดโปรเก่าเป็นเป็น สิบสอง นิ้ว C Series นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ สินค้า up step ใหม่หมดแล้ว อ่า แปด นิ้ว ground zero นะครับ หกจุดห้า นิ้ว ground zero สี่ นิ้ว ground zero Power Amp ของ EXAD สิบสอง นิ้ว คันนี้เป็น EXAD Limited Edition นะครับ เสียงดังฟังเพราะละมุนหู นะครับ น่าฟังมาก ๆ เลย pre เปลี่ยนเป็นงานของ Fact Audio นะครับ ชุดนี้ใครมีงบถึงอยากให้เล่นนะครับ สินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก นะครับ Ground Zero นะครับ แบรนด์ชั้นนำจากเยอรมันนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง EXAD ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ นะครับ อยากให้ฟังนะครับ ชุดแบบนี้นะครับ รับประกันได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ